อ้าว เจส พี่นนท์บอก สวัสดีครับ ไปไหนนี่
มาทำใบขับขี่
ฮะ
ทำใบขับขี่
ทำยัง
เพราะว่าบ่ายแล้ว
บ่าย บ่ายยังไงให้ไปสมัครตอนบ่าย เหรอ
รู้ยังไง แต่เขาบอกว่าบ่ายหนึ่ง
นายนนท์นบอ่ะ อันนี้เสวุฒิป่ะนี่ ฮะ โอ้ ดูรถตู้เขาดิ รุ่นไหนวะนี่ ฮุนไดป่ะใช่ไหม ราคาเท่าไหร่วะสวยดีดิ ไม่ธรรมดานะครับนี่ เจ้าของรถดำนะครับนี่ เปิดได้ไหม คือดิ เกียวโตด้วย เดี๋ยวต้องให้เสียวุฒิพานั่งซะหน่อยนะ สวยนะเนี่ยคันเนี้ย ราคาเท่าไหร่วะ ดู โอ้โห สวยสวย
ทำไรนะ
ไปดูกันหน่อย โอ้ โอ้ยก่อนออกจากอูมันต้องล้างงี้เลยเหรอ โอ้ สวัสดีครับ คนขับรถดำทำไมมีรถตู้หรูๆขับอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
ฮะ
ขับ
ได้เงินดีวะ
ขับสองคนเลย
ฮะได้เงินดีเหรอ
ขับสองคันเลย
ฮะ
ฮะ
ได้เงินดีเหรอ
เอ๊ะได้เงินพอใช้แค่นั้นแหละ
โอ้
ไม่พอแต่ง
<laughs> ยังไม่ทำแต่งเลยรถ
แต่งหมดเท่าไหร่เนี่ยเอา หมดเท่าไหร่ ฮะ
ครึ่งล้านแล้วครับ
ฮะ
ครึ่งล้านแล้วครับ
นี่ <laughs> น่าจะครึ่งแสนนะเนี่ย แต่สวยอยู่นี่ มีเกล็ดปลาด้วย
ยังไม่สอง
เหลืออะไรอีก ถูกใจไหมนี่ ฮะ ถูกใจไหม
ยัง
ยัง จะไปโรงงานไหนนี่
ยังเลยนี่
ยัง
ติดไอ้นั่น ติดไอ้
ติดอะไร
อะไรนะไอ้ นักเรียน
ฮะ
<laughs> ไอ้ชุมนักเรียน
อ๋อมาคนเดียวเหรอนี่ อ๋อมากับแม่บ้าน
ไม่ครับ
เอารถกลับวันนี้เลยเหรอ
ก็จะวันนี้นะครับ
เสร็จแล้วนี่เหลืออะไรนี่ตอนนี้เหลืออะไร ฮะ
วันนี้โอ้อยากจะให้จะทำไอ้กันหงายด้วยให้ไปเชื่อมกันหงายที่
กันหงายตรงไหน
หงาย
อ๋อข้างหลัง กันดำหงายนี่นะ
โอเค
โอ้มีแปะเลดบังโคลนด้วยเหรอ มีแปะเลดบังโคลนด้วย
คนสั่งกันแล้วเนาะเขาขายไปก่อนจะบอกมัน
อ๋อไอของเสียก้าวอะก้าวลายแต่งเสียน้อย
ใช่
แปะอย่างงี้ก็สวยแล้ว ถ้าใจดีก็แปะเกล็ดปลาให้หมดเลยเนี่ย <laughs>
หมดมัน
ไม่วิ่งมันบ่
ทำไมผิดเนี่ย
ทำไมขี่ก่อน อันนี้บังฝุ่น ของช่างต่อเหรอหรือว่าแกซื้อมาให้
ต้องต่อ
แปะเลย
มันต้องย้ายไฟท้ายเนี่ย
ฮะ
มันโล่งมันต้องย้ายไฟ
ย้ายลงล่างนะ ดูแล้วดูอีกนะ นี่คอก ไล่เชื่อมเต็มอยู่ ได้ไหม10 ตันนี่ นนท์เท่าของนนท์ไหม
ต้องเหยียบ
ฮะ
ต้องเหยียบ
ไม่ความสูงเท่าของนนท์ไหม
น่าจะพอๆ
ฮะของนนท์ประมาณนี้ไหม
น่าจะสูงกว่า
ฮะ
อันนี้น่าจะสูงกว่า
อันนี้สูงกว่าเหรอ
แต่ดูจากสายตาก็ เกือบเท่ากัน
ได้ไหม
แต่นี้น่าจะสูงกว่าเพราะว่าพระนามมันกว้างกว่า
นี่ไล่เชื่อมเต็มอยู่ อันนี้ก็เป็นราวข้างครับ ทำสีใหม่ครับ อันนี้ไล่เกียร์ทำสีเหรอช่าง
ใช่ เกียร์ทำสี
เกียร์ทำสีอันนี้เชื่อมเต็มหมดแล้วใช่ไหม
ครับเต็มหมดแล้ว
สีก็น่าจะทาเอาครับ นนท์ ของนนท์เหล็กกล่องแบบไหนเท่านี้ไหม
บางกว่า
ฮะ
บางกว่า
บางกว่าเหรอ
เท่ากันแต่บางกว่า
เท่ากันแต่บางกว่า โอ้ยนี่หนากว่าเหรอ
ต้องมีโช้คหลังอ่ะถ้าวิ่งเงี้ย
ทำไม
โยน
โยนเหรอ
ไปมันสูงไง
อ๋อ
ข้างหน้า พอใส่โช้คไปแล้วไม่
เอาเราทำต้องทำตัวล็อกไหมอะ
ฮะ
ตัวล็อก
ล็อกไง
ล็อกกระบะ
ล็อกก็ได้
บอก วิ่งมันก็ เดี๋ยวถามพี่นนท์ก่อน
เอาตรงที่
ถามหน่อยวิ่งเที่ยวหนึ่งเหลือเท่าไหร่
3,000
3,000เลยนะ
ต้องได้10 ตันนะ
ฮะ
ต้องได้10 ตัน
10 ตัน
3,000
3,000น้ำมันไปกับ
1,000
1,000 เหลือ 2,000
เหลือ ไม่ก็3,000หักน้ำมัน
หักน้ำมันแล้วเหลือ 3,000
ก็ ตันละ 400รวมค่าเบรก
รวมค่าเบรก 1,000 วะหรือยังไง
รวมค่าเบรกอ่ะค่าเบรก150ค่าวิ่ง250
อ๋อค่าเบรกตันละ150โอ้ คือเดี๋ยวเนาะ เพราะค่าเบรกก็ได้ค่าน้ำมันแล้วใช่ไหม
อ๋อนั่นแหละเอาค่าเบรกค่าน้ำมัน
ตีไปเลยน้ำมันถ้าขับแบบเล่นๆนะ1,500
1,500
เล่นๆตีเล่นๆถ้าขับแบบไม่ safe อ่ะ
ขับ ขับแบบ ขับทิ้งเลยนะ
เอาถ้าขับเอาคิวอ่ะ
อ๋อ
ถ้ารีบด่วนถ้ารถเรา
ด่วนอ่ะ
work เนาะ แต่ว่าเราก็ เราจะเอาของเราเนาะ
ก็ถ้ามีงานวิ่งก็ถือว่าดีนะดีนะ
มันต้องไปเอาคิว
รถมันใส่ รถมันใส่ของสูงไง
มันถึงจะได้เที่ยว ถ้าไม่ด่วนเอาคิวไม่ได้เที่ยว
โอ้ย
วันละเที่ยวไง
มันก็ต้องได้วันละเที่ยวแค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละ
เต็มที่ก็วันละเที่ยวแหละไม่มีหรอกสอง
ถ้าออกช้ามันไม่ได้คิวไง
อืม
มันจะได้เทอีกวันหนึ่ง
อืม
อืม มันรวม24 ชั่วโมงไม่ได้นะ
โอ้วันหนึ่งเขาเอาแค่80 คันเองมั้ง
เออ
อ๋อวันหนึ่งเทแค่80 คัน
ประมาณนั้นอ่ะหรือไม่ก็เป็นตันอ่ะ
ต้อง ต้องจอดรอข้างนอก
ประมาณ300-400-500 ตันมั้ง
อ๋อ
น่าจะเป็นตันแหละเพราะว่ารถมัน
คือต้องวิ่งไปเอาคิวให้ได้อะ
ใช่
เออเราต้องไปเอาคิวเท นะครับถ้าเกิดเทช้าเราก็รอนานใช่ไหม
พอ
อืม
พอเตะตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ตรงนั้นเราก็
ก็จะทำสีเดียวไปเลยนะครับอันนี้ เอาแล้ว ไอ้คอกหลังนมเย็นอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ฮะ
มันไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่นะ
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องเหรอ อ๋อใส่แต่ข้างเนาะ
เอ้านี่ของใครไม่ของโรงเรียนเหรอ
อันนี้ ของรถกระบะนู่นคันนู้น น่าจะได้นะ10 ตันเนี่ยผมว่ามันก็ สูงนะ เดี๋ยวให้ชมตอนขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะ
นี่ต้องใส่ยางนี่
ฮะ
วิ่งมันต้องใส่ยางนี่
นี่นะ วิ่งมันต้องใส่ยางนี้เหรอ
ไม่มีระเบิดอ่ะ
ไม่มีร้อนไม่มี
มันไม่หนักไปเหรอ ฮะ
มันวิ่งสบาย
ใส่ยางนี้มันก็หนักไปอีกดิ
วิ่งสบาย
ใส่ 17.5 ก็ได้แล้ว
มันไม่ร้อน นี่แหละวิ่งสบายรถพี่โอนแห่นี่วิ่งโอ้
หรอ
นิ่มเลยอ่ะ
ก็วิ่งหาเงินก่อน
10 เที่ยวก็ได้แล้ว
ใช่ไหม
ถ้ารถไม่ยางระเบิดไม่อะไร
เนาะ มันต้องพักรถไหม
ไม่ได้พักเลยพี่
เนี่ย ไม่ได้พักเลยเหรอ
ได้พักแต่ไฟแดงแค่นั้นเลย
อ๋อ โอ้ยมันต้องจอดพักมั่งแหละสงสารยางเนาะ
ถ้าเราวิ่งไปปราสาท40 โลเราพัก
แล้วดงรักเขาไปส่งอยู่ไหน
เข้ามานี่เลย
ฮะ
เข้ามานี่เลย
มันนี่นะ
ใช่
ขนาดรถอยู่ปราสาทยังมานี่เลย
นู่นไอ้ นั่นเขาก็มานี่แต่ก่อนถ้าราคาตอนที่ อะไรนะ
แถวดงรักก็มันเยอะดิ
ไอ้โรงแป้งนั้นเขาไปรับอ่ะ
อ๋อ
ไอ้โรงแป้ง
ไอ้โรงแป้งตรงนั้นนะตรงอูโลกอะ
ไอ้บ้านเกษตรทวรอ่ะ
ฮะ
ส่วนมากเขาไปเกษตรทวรอ่ะตรงอะไรนะไอ้
อ๋อช่องจอมเลยนะ
นั่นแหละ
อืม
บางทีเขาก็ไปนู่น
อืม
แต่ว่าราคามันไม่เหมือนทางนี้เนาะ ราคามันจะ
ทางนี้ก็ถูกแล้วนี่
แต่ส่วนมากพวกนั้นเขาเข้านั่นเลยพวกไอ้ฟิล์มอะไรนะเขาเข้า นั่นเลย ไอ้ฟิล์มเขาเอาอันนั้นเขาไปเปลี่ยนท้ายไอ้ตรงท้ายด้วย
อันนี้เก็บงานอยู่ป่ะ
นี่ใส่เบาะ
ฮะ
ใส่เบาะ
ไหน
ใส่เบาะ
เบาะ
ใส่เบาะ
แต่งเบาะ
ขาเบาะใส่ไม่ได้ ต้องให้เจเว้าขยายหน่อย
เบาะแต่งเบาะแต่ง
ซื้อเบาะแต่งมาอีกโอ้ไหนดูหน่อย โอ้
ชอบสายตา
ทำอะไรก็ทำตามดูดิ
เบาะพังแล้ว
เนี่ย โอ้ยไม่ใส่เบาะแต่งกันเลยวะเท่าไหร่นี่ ฮะ
4,500
4,500มันเป็นพรมเหรอ อุ้ยอย่างนี้ฝุ่นจับเด็
เป็นกำมะหยี่
ฮะ
ต้องซื้อผ้ามาคลุม
มันมีหนังไหมฮะนี่
นี่
ไม่เอาหนังเลย
อุ้ยแบบนี้ฝุ่นเกาะ
เป็นสีแดง
นั่งปุ๊บนี่ฝุ่นคลุ้งเลยนะ
อ๋อสีดำหมด สีดำหมด
ไม่ดีหรอก
ผมว่าตัวสีดำตัวสุดท้าย
แต่ แกมีไอ้คลุมอยู่แกว่าไม่ซื้อไอ้ตัวคลุมมาแต่นี่ มันไม่ขาดง่ายมันหนังเนาะ
ของผมแล้วตัวสุดท้ายสีดำมา
มันต้องหนัง
หนัง
ให้เขาหุ้มหนังเลย
ฝุ่นคลุ้ง
ให้ซื้อไอ้นั่นคลุมเอา ไอ้ตัว คลุม
บอก
500
ซื้อตัวคลุมเอา ประมาณนี้
ขาดโลโก้หน้า
โลโก้หน้าไม่ใส่ป่ะมันขาดโลโก้ด้วยนี่
มันดูแบบโล่งๆไปเนาะ
นี่ขาดโลโก้นะนี่ตรงนี้
มันเยอะไป
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะ มันดูหน้าแหมบๆมาไม่รู้
ขาดโลโก้นะคันนี้ โลโก้ไทยก็ไม่กี่บาทเอง
โอ้ตรงนี้สนิมแดง
3,000
ตรงนี้เหล็กเหรอ
เล็ก
เล็ก มันต้องพ่นสีไหมนะได้พ่นไหม
โอเคไม่ได้คลุมหรอ
ก็ดำเลย ตาเลือกมัน
สวยเลยเนาะ ยื่นประมาณเนี้ย30 เซนเนี่ย
เจมอสก็มายื่นหรอ
ยื่น
จนยื่น
แล้วมันไม่ได้ทรงเนาะ
วัยรุ่นกันจนยื่น
อันนี้ วิ่งเนี่ย
คาราบาวเหรอ
อ๋อไม่ครับ ตอนนี้วิ่งด้วยกันนี่บอก
คาราบาว
วิ่งคาราบาวนู่นคันนู้นอ่ะ
เพิ่งออกจากคาราบาวมา
อ๋อ
คาราบาวเขาตัดรถหมดแล้วใช่ไหม โอเคครับ ประมาณนี้
ครอบเรียน14,000อ่ะ
อู้ใส่ครอบเลนไปอีกสวยเลยเนาะ
แพงแล้ว เมื่อวานนี้แหละ
จัดเลย
แต่ก่อนแพงกว่านี้อีก
จัดเลย
เมื่อวานแกใส่ของ เอลิก้าไปก็ใส่ยาก
ถ้าอะไรครอบเลนอู้สวยเลยแล้วก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้เลน
กองนี้แท้เหรอกองแท้เลยใช่ไหมนี่
สั่งทำแล้วบอกใส่แล้วบอก
มัน กอง3 20หรือ327นี่เท่ากันไหม
EK กอง EK 100ครับ
อ๋อกอง EK เหรอ อู้ใหญ่มากเลย มันใส่ได้ใช่ไหมนี่ มันแบบต้องแปลงอะไรบ้างไง
ไม่ เขาสั่งมาเลยแต่เนี่ย
นี่นะ
นั่นแหละสั่งให้เขาทำเลย
มันเหมือนมันใหญ่กว่า27นะใช่ไหม
ใหญ่กว่า2 7
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าประมาณนี้เนาะ
ใหญ่กว่าเยอะอะยังใหญ่อะอันเนี้ย กว้างกว่ายาวกว่าด้วย
วิ่งดินนี่ลืมเป่ากองเลยนะ ใช่ไหม
โอ้ถ้าทำอันนั้นดีๆเนาะตัวลูกยางดีๆมันก็อย่างว่า เออก็ต้อง
แต่เพิ่งเอากราฟแต่งอีก
ไปวิ่งก่อน
ไซเลนเนาะ
แปะเลดเองเลยเนี่ยนายก็มาถึงเลยเนี่ยแปะเกล็ดปลาให้หมดเลยเนี่ย ไม่กี่บาทหรอกขับรถตู้ราคาเป็นล้าน
เดี๋ยวทำไปเรื่อย
<laughs>
เข้าทีก็หมด
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่นะครับ